มีเงินหลักพันก็มันได้กับรถ EV วันนี้พามารู้จักการเช่าทดลองขับที่ EVme มีแบบไหนบ้าง ไปดูกัน ใหม่สุดๆ อยากเช่ากี่วันก็ทำได้หมด เช่าได้ตั้งแต่ หก ชั่วโมงถึง ห้าสิบเก้า วัน ตอบโจทย์ได้สไตล์สุดยืดหยุ่น ซึ่งรถทุกคันของเรามีการ service โดยทีมงานที่เชี่ยวชาญ ดูแลทุกจุดก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า แถมมาพร้อมจุดแข็งสุดว้าว กับบริการที่ครบ ไม่มีมัดจำ ไม่จำกัดระยะทาง และเอาใจสายทดลอง เช่ามาทดลองให้แน่ใจก่อนตัดสินใจซื้อ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยเช่าได้ตั้งแต่ สาม วันไปจนถึง หนึ่ง ปีเลยครับ สามารถระบุรุ่นรถสีได้ตามความชอบของคุณเลย จะ standard ไปยัน luxury ที่นี่ก็มีครบ หรือถ้าใครยังกังวลกับประเด็นต่างๆ ที่ทำให้ยังไม่อยากซื้อ ก็สามารถเช่าระยะยาวได้เลย เป็นเจ้าของเองสูงสุดได้ถึง ห้า ปี จะปรับแต่งเปลี่ยนสีก็ทำได้ พร้อมบริการดูแลตลอดสัญญา จ่ายครั้งเดียวจบ นอกนั้น EVme ดูแลให้ ส่วนการจองเนี่ยก็ง่ายมากๆ แค่เปิดแอป EVme กดไปที่เช่ารถและเลือกได้เลยว่าอยากเช่าแบบไหน รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน EVme แอปเช่าและซื้อขายรถ EV ที่มีรุ่นให้เลือกเยอะที่สุด